ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎก็เหมือนเดิมนะฮะ มีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์ สองวันครึ่ง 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 ทุกราศีเลยนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากนะครับนะก็เจอทุกเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎเอาละเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับกระดุมพระในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพการเงินการทองรายได้กระแสเงินสดอยากจะรู้ว่าชาวราศีกรกฎมีเงินมากมีเงินน้อยหรือได้เงินอะไรยังไงดูดาวพระอาทิตย์อย่างเดียวเลยนะถ้าไปอยู่ในภพดีเรือนดีก็เฮงนะถ้าไปอยู่ในภพ ไม่ดีอันนี้ก็ยุ่งก็ต้องบอกว่าการเงินยังคงดีอยู่นะครับแต่ในระยะเวลาสองสัปดาห์แรกนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยการเงินการทองยังอยู่ในภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนของลาภผลนะสถิตอยู่ในเรือนของลาภะ นะก็เอาละช่วงนี้เงินทองก็ยังเฟื่องฟูอยู่นะครับยังหาเงินหาทองได้นะครับตามวิถีชีวิตของเรานะครับว่าไปข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงนะครับนะกระดุมพระลาภะถือว่าเป็นดวงเศรษฐีนะครับนะดวงมั่งมีเงินทองเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีพฤษภ นะครับหนึ่งถึงแปดเนี่ยเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับถือว่าดีนะเก้าถึงสิบสี่ฤกษ์เทสาตีอันนี้ต้องเดินหาหน่อยนะเพราะเป็นฤกษ์ไม่อยู่กับที่นะครับเราก็ต้องเข้าหามีการเจรจามีการนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะมีการเดินทางนิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองนะจุดที่ให้คุณกระดวงชะตาจะเป็นในวันที่ห้าจนถึงวันที่แปดเราจะเข้านักวางปุเอกนะเขาเรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงโบนัสนะครับจะทำให้เราได้เงินได้ทองอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่หลังจากนั้น ชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังเพราะดาวเจ้าเรือนนะครับสถิตอยู่ในภพวินาศแล้ว นะครับท่านก็จะยกราศีนะครับเข้าไปในราศีเมถุนเนี่ยในวันที่สิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ กระดุมพระไปตกเรือนวินาศวินาศแปลว่าเสียหายขาดทุน นะครับกักขังจองจำต่างถิ่นแดนไกลลับลับซ่อนเร้นนะก็ต้องบอกว่าการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยตกวินาศนะก็มีเกณฑ์ที่การเงินการทองจะเสียหายในลักษณะต่างๆแต่จะเสียหายยังไงเราก็ต้องดูว่าในพื้นดวงเดิมของเราเลยนะที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยนะมีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษไหมอ่าถ้าให้คุณนะครับก็จะเป็นในลักษณะเอ่อเก็บซ่อนเงินไม่ให้เขารู้อ่านะก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ถ้าเกิดไปเจอดาวร้ายเช่นอริมรณะวินาศดาวการกินีอันนี้เสียหายเลยนะมาจากภพนั้นเรือนนั้นมาจากดาวนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง แน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินตกวินาศยังไงเสีย นะครับมีเงินมีทองก็อย่าบอกให้ใครรู้เก็บไว้เฉยไว้นิ่งไว้นะครับนะหรืออาจจะแก้เคล็ดเป็นการเก็บลืมไปเลยก็ได้นะครับนะพอได้เงินมาปุ๊บอ่ะเดี๋ยวฉันจะเก็บตรงนี้ไว้กี่เดือนกี่เดือนก็ว่าไปฉันจะไม่ใช้นะลำบากเดือดร้อนขนาดไหนฉันกิน เอ่อของที่ประหยัดเอาก็ได้อ่าอะไรประมาณนี้นะถ้าตั้งใจอย่างนี้ก็เรื่องการเงินการทองก็พอเอาตัวรอดได้อ่าแต่ก็ด้วยดาวท่านเดินเนี่ย ประมาณหนึ่งเดือนน่ะนะครับก็ประมาณสามสิบวันน่ะวันละหนึ่งองศานะไม่มีการเดินหน้าถอยหลังนะดาวพระอาทิตย์ก็สามารถคุมได้ว่าไอ้การเงินเราจะเสียหายถึงเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะแน่นอนหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในภพวินาศในราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองนะครับเอาละต่อไป เรามาดูกันต่อ